สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวานารยาศรีตุลนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่เจอกันนานเกือบเดือนเลยนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> ก็ด้วยภารกิจหลายๆอย่างเนาะ แต่ว่าวันนี้ค่ะก็ได้ว่างแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะ อาจารย์วาทำทำคลิปไปแล้วนะ แต่ว่าเสียงหายค่ะ แล้วก็เลยไม่ได้ว่างทำอีก มาก็เพิ่งว่างวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะ อยากที่จะใช้คำว่าให้คำแนะนำนะคะ ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขดวงดาวโหราศาสตร์ไทยเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มีมีหลายคนนะคะที่เม้นมาหรือว่าทักส่วนตัวมานะคะ อยากให้อาจารย์วาเนี่ยให้ความรู้นะคะในส่วนของคู่เลขคู่ลำดับนะคะที่ที่ดีที่สุดที่ดีที่สุดนะ ซึ่งถามว่าอาจารย์วาเนี่ยสามารถให้คำแนะนำตรงนั้นได้ไหม ก็สามารถนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ในในหลักวิชาที่อาจารย์วาเนี่ยได้ศึกษามาเนาะถูกต้องไหมคะ ก็คือหลังจากที่อาจารย์วาเนี่ยได้ศึกษาในส่วนของวิชาโหราศาสตร์ไทยมาแล้ว อาจารย์วาก็ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะอีกทีหนึ่งนะคะว่า เอ๊ะ นะคะ คู่ลำดับหรือว่าคู่เลขไหนนะคะ เป็นคู่เลขที่ที่ดีที่สุดที่จะสามารถเนี่ยแนะนำนะคะ หลายๆคนเนี่ยให้ให้สามารถใช้งานได้นะคะ โดยปลอดภัย คำว่าดีที่สุดของอาจารย์วาเนี่ยหมายถึงว่าปลอดภัย ใครๆก็ใช้ได้ ไม่ว่าสายงานอาชีพไหนก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ากรณีนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการเช็คดวงส่วนบุคคลอยู่แล้ว เข้าใจใช่ไหมคะ เรื่องของดวงชะตาส่วนบุคคลที่ใช้เลขนี้ได้ใช้เลขนี้ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับในส่วนของตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นการแนะนำในแบบภาพกว้าง ภาพรวมไม่ได้เจาะจงพื้นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ คุณต้องเข้าใจด้วยนะ เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะสำหรับ ห้า อันดับ ห้า อันดับที่อาจารย์วาคัดมาแล้วค่ะ ว่าเป็นคู่เลขที่ดีที่สุดที่แนะนำว่าใช้ได้ง่าย ใช้ได้ปลอดภัย ใช้ได้ดี ไม่ว่าจะสายงานอาชีพไหน คุณสามารถที่จะใช้คู่เลขนี้เพื่อที่จะไปเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นได้นะคะ คู่เลขที่อาจารย์วาพูดไปเนี่ยนะที่ที่จะแนะนำไปเนี่ยนะคะห้าคู่ สามารถที่จะจัดวางในเบอร์โทรศัพท์เนาะหรือว่าเป็นในเรื่องของเลขที่บ้านหรือทะเบียนรถได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะย้ำกันอีกรอบ เป็นการแนะนำนะคู่เลขที่ดีที่สุด ห้า อันดับในแบบภาพกว้าง ไม่ได้เจาะจงพื้นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ใครที่มีงบอยากที่จะคัดเลขดีเลขเสียในพื้นดวงชะตาตัวเองเนี่ยนะคะ มันก็จะต้องผูกดวงชะตาเนาะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ลึกซึ้งแล้วก็ละเอียดขึ้นไป เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะ มาทีนี้ค่ะ ห้าอันดับ เริ่มจากอันดับที่ห้าแล้วกันเนาะ อันดับที่ห้านะคะที่อาจารย์วามองว่า เป็นคู่เลขที่ปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะก็คือคู่เลขห้าเก้าเก้าห้านะคะแน่นอนค่ะว่าต้องมีดาวพฤหัสบดีเนาะเอ่อในในคู่ที่อาจารย์มาจะแนะนำเนี่ยค่ะทุกคู่ต้องมีดาวพฤหัสบดีอยู่แล้วเพราะอะไรคะเพราะดาวพฤหัสบดีหนึ่งคือประธานฝ่ายสุภเคราะห์คือดาวใหญ่ดาวคุณธรรมจริยธรรมดาวความดีงามโชคลาภบุญวาสนาบารมีนะคะดังนั้นค่ะในทุกคู่ทั้งห้าคู่บอกไว้เลยว่ามีมีดาวพฤหัสนะคะประกอบอยู่ในคู่นั้นๆอยู่แล้วอ่ะทีนี้อันดับที่ห้านะคะก็คือคู่เลขห้าเก้าเก้าห้าดาวพฤหัสก็ได้พูดไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวดีก็คือวาสนาบารมีบุญกุศลความดีงามศีลธรรมจริยธรรมคุณงามความดีสติปัญญาความเฉลียวฉลาดความภูมิฐานนะคะผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่เอ็นดูนะช่วยให้บริหารจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ดีนะคะเป็นดาวโชคอือฮึเอาสรุปสั้นๆเรียกว่าเป็นดาวโชคโชคดีนะคะก็เมื่ออยู่ร่วมกับดาวเกตเลขเก้านะคะก็ส่งเสริมให้นะคะมันมีพลังคูณสองอาจารย์วาเคยอธิบายไปแล้วว่าดาวเกตเนี่ยนะหรือนะคะบางท่านก็เรียกว่านกสองหัวนะดาวเกตเนี่ยเมื่อไปอยู่กับดาวบาปเคราะห์ก็จะมีนิสัยไปในทางดาวบาปเคราะห์ถ้าอยู่กับดาวสุภเคราะห์ก็จะมีนิสัยใฝ่ไปทางกุศลก็จะเป็นดาวสุภเคราะห์ไปด้วยก็คือดาวเกตอยู่กับดาวดีก็เป็นดาวดีอยู่กับดาวร้ายก็เป็นดาวร้ายนะคะเมื่อดาวเกตอยู่กับดาวพฤหัสเลขห้าก็ยิ่งส่งเสริมส่งผลให้เลขห้าเนี่ยมีพลังมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเสริมในด้านของปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นโชคฟลุกฟลุก อะไรดีๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดนะคะแล้วก็ส่งเสริมด้านของผู้ใหญ่เมตตาหน้าที่การงานต่างๆเป็นอันดับที่ห้านะคะที่อาจารย์วันแนะนำว่าควรมีในเบอร์โทรศัพท์นะถัดมานะคะถัดมาเลยนะอันดับที่สี่นะคะอันดับที่สี่นะคะอาจารย์วานแนะนำในส่วนของคู่เลขสี่ห้าห้าสี่นะคะ ดาวพฤหัสเรารู้ความหมายไปแล้วเนาะทีนี้ในส่วนของเลขสี่ดาวพุธนะคะดาวพุธเป็นดาวการค้าเป็นดาวพูดคิดเขียนอ่านสติปัญญาความเอ่อเป็นเป็นเรื่องของไหวพริบนะเป็นเรื่องของไหวพริบนะคะ ดาวพุธค่ะโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นดาวปากเป็นดาวการค้าการเจรจาประชาสัมพันธ์การติดต่อคุณรู้ใช่ไหมว่าบนโลกใบนี้ค่ะมันจะต้องมี การติดต่อปากเราเนี่ยนะคะเมื่อเมื่อดวงชะตานั้นน่ะปากดีค่ะปากดีเป็นสีกับปากนะคะไม่ว่าจะพูดเจรจาใดๆได้ผลดีคนเชื่อถือคนคล้อยตามพูดอะไรไปคนรักคนหลงเสน่ห์จากคำพูดนะคะดาวพุธคือคำพูดนะคือวาทศิลป์นะคะแล้วก็คือการค้า ขาดไม่ได้นะดาวพุธคือดาวพ่อค้าดาวแม่ค้าดาวการค้านะคะสำคัญมากแล้วโลกเราก็คืออยู่กับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะต้องมีการแลกเปลี่ยนต้องจะต้องมีการค้าขายอยู่แล้วถูกไหมคะดังนั้นดาวพุธจึงสำคัญมากค่ะเมื่ออยู่ร่วมกับดาวพฤหัสก็ช่วยในเรื่องของความน่าเชื่อถือบุคลิกดีนะคะคำพูดคำจามีหลักการมีเหตุผลคนก็จะเชื่อมั่นเชื่อถือในคำพูดของคุณช่วยให้คุณเนี่ยฉลาดในการพูดรู้จักที่จะพูดพูดแล้วดีพูดแล้วคนฟังนะคะเสริมในด้านของการค้าประสบความสำเร็จในด้านของการค้ามีโชคใหญ่จากธุรกิจการค้าสั้นๆก็คือดีนะคะคู่เลขนี้อาจารย์วาให้เป็นอันดับที่สี่นะคะถัดมาค่ะคู่เลขที่อาจารย์วายกให้ยกให้นะคะเป็นอันดับที่สามนะอาจารย์วายกให้ให้เป็นอันดับที่สามนะก็คือก็คือคู่ทรัพย์คู่โชคห้าหกหกห้านั่นเองนะคะเป็นคู่ที่ดีมากๆเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์วาพูดมานะอย่างดาวพุธเมื่อกี้ขออภัยนะคะอาจารย์วาลืมบอกว่าดาวพุธก็เป็นดาวศุภเคราะห์ดาวพฤหัสก็เป็นดาวศุภเคราะห์เนาะอ่ะมาทีนี้ย้อนกลับมาค่ะอันดับที่สามของเราเนี่ยก็คือคู่เลขห้าหกหกห้าดาวพฤหัสก็คือดาวศุภเคราะห์เรารู้ความหมายกันไปแล้วดาวศุกร์ก็คือดาวศุภเคราะห์นะคะดาวศุกร์คือความรักการเงินนะคะในทางโลกเราเนี่ยนะดาวศุกร์หมายถึงความรักการเงินหมายถึงกิเลสตัณหากิเลสสมบัติความอยากได้อยากมีเอ่อความรื่นเริงบันเทิงใจความสดใส เสน่ห์ดาวศุกร์นะคะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะดาวศุกร์นี่ก็ขาดไม่ได้นะในทางโลกเราเนี่ยดาวศุกร์ก็สำคัญมากมีเสน่ห์นะเมตตาค่ะใครที่ดาวศุกร์ในพื้นดวงชะตานะคะได้ตำแหน่งมหาอุดเกษตรราชาโชคเป็นคนมีเสน่ห์มากแล้วคุณนึกออกไหมคำว่ามีเสน่ห์แค่คนเห็นหน้าก็หลงรักแล้วอ่ะนึกออกไหมคือเห็นหน้าก็นึกรักรักเออตั้งแต่แรกเห็นนะคะดาวศุกร์คือเป็นดาวที่ช่วยดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยมาตกหลุมรักได้มากมายเลยนะดีไหมคือไม่ต้องเหนื่อยพูดดาวพุธออกแนวพูดพูดก่อนแล้วคนค่อยมาหลงรักในคำพูดแต่ดาวศุกร์ถ้ามีเสน่ห์นะแค่คนเห็นหน้าก็รักแล้วไม่ต้องพูดอะไรเลยไม่ต้องพูดเลย นะคะเออแค่ยิ้มหรือทำหน้านิ่งคนก็ยังรักอ่ะอะมันรู้สึกกระชุ่มกระชวยมันรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจฟูอ่ะเห็นหน้าแล้วเออฟูใจนะคนนี้ทำไมมีเสน่ห์เหลือเกินโอ้ยฉันอยากเห็นหน้าคนนี้อะไรประมาณแบบนั้นซึ่งดาวศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโดดเด่นในพื้นดวงชะตาของดาราเน็ตไอดอลคนดังนะคะประมาณนั้นเขาถึงมีเขาถึงมี เอฟ ซี เขาถึงมีคนติดตามอ่าเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยก็คือดึงดูดเสน่ห์ให้คนตกหลุมรักได้มากมายเอามาทีนี้นะคะในส่วนของคู่เลขนี้อย่างที่อาจารย์วาได้อธิบายในส่วนของดาวศุกร์ไปแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าคู่เลขเนี้ยค่ะเป็นคู่เลขที่ดีมากๆอาจารย์วาถึงยกให้เป็นอันดับที่สามที่เป็นคู่เลขที่สามารถใช้งานได้ไม่ว่าคุณจะทำสายงานอาชีพอะไรก็ควรมีนะคะคู่ทรัพย์คู่โชคก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรักอุดมสมบูรณ์ไปด้วยการเงินค่ะมีเงินมีรักที่ดีมีความสุขเออมีความสำราญใจนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองความคิดนะคะนำมาซึ่งเงินทองคือมีการวางแผนมีการคิดแบบละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนต่างๆเนี่ยแหละที่แบบนำ มันสมองนะคะนำมาซึ่งเงินนะคะก็เป็นตัวเลขที่ดี มากๆนะคะ <laughs> เอ่อถัดมาค่ะถัดมาในส่วนของเอ่อคู่เลขนะคะที่อาจารย์วามองว่าดีเป็นอันดับที่สองอันดับที่สองนะคะก็คือคู่เลขสองห้าห้าสองนะคะคู่สองห้าห้าสองดาวพฤหัสและดาวจันทร์ดาวจันทร์ค่ะเป็นดาวศุภเคราะห์เหมือนกันดาวพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ที่อาจารย์วาคัดมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งนั้นเลยนะเพราะอะไรคะอาจารย์วาเคยอธิบายไปแล้วค่ะว่าดาวศุภเคราะห์เป็นดาวที่ให้คุณมากกว่าให้โทษดังนั้นค่ะตัวเลขที่อาจารย์วาคัดมาคู่เลขที่คัดมาเนี่ยต้องเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งนั้นแหละที่สำคัญคือขาดดาวพฤหัสไม่ได้อยู่แล้วแน่นอนนะคะอันทีนี้มาฟังในส่วนของคู่สองห้าห้าสองดาวพฤหัสและดาวจันทร์นะคะคู่นี้ค่ะคือคู่ธาตุดินนะคู่สองห้าสองคือคู่ธาตุดินเพราะอะไรคือทำไมถึงเป็นคู่ธาตุดินอ่ะคนที่ศึกษาหรือว่าเรียนโหราศาสตร์อยู่แล้วรู้อยู่แล้วแน่นอนแหละแต่คนที่ไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์นะคะที่ที่ไม่ได้ลงลึกมากนะคะมาทำความเข้าใจกันก่อนเอ่อในส่วนของดาวแต่ละดวงเนี่ยเขาก็จะมีธาตุธาตุประจำตัวธาตุประจำดาวของเขานะคะซึ่งดาวจันทร์เลขสองนะคือธาตุดินดาวพฤหัสบดีเลขห้าคือธาตุดินทั้งหมดทั้งมวลค่ะก็คือมีแค่เลขสองดาวจันทร์เลขห้าดาวพฤหัสบดีค่ะที่เป็นคู่ธาตุดินนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อ ดาวจันทร์และดาวพฤหัสหรือสองห้าห้าสองเนี่ยอยู่ร่วมกันอยู่คู่กันก็จึงเรียกว่าคู่ธาตุดินนะคะเป็นคู่ธาตุดินคู่เดียวสำหรับตัวเลขทั้งหมดทุกคู่อ่ะก็มีอยู่คู่เดียวที่เป็นคู่ธาตุดินก็คือสองห้าห้าสองนะคะแต่จะไม่พูดก็ไม่ได้เพราะมันก็เป็นหลักวิชาโหราศาสตร์เหมือนกันแต่เขาก็เป็นคู่ศัตรูกันเอาละสิแล้วทำไมถึงได้มาอยู่อันดับที่สองเลยล่ะคะอาจารย์วา ในเมื่อเขาเป็นคู่ศัตรูกัน ถ้าใครเคยฟังในส่วนของความรู้คู่เลขที่อาจารย์วาเนี่ยเคยเคยให้ไปแล้วในส่วนของคู่สองห้าสองนะคะ คุณจะเข้าใจนะ แต่ถ้าใครยังไม่ฟังหรือฟังแล้วยังไม่รู้เรื่อง ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์วาจะเล่าให้ฟังนะในคลิปนี้สั้นๆ คู่ศัตรูเนี่ยเกิดมาจากนิทานชาติเวรเรื่องหนึ่ง ชาตินั้นพระพฤหัสบดีค่ะ เกิดเป็นพ่อของนางจันก็คือดาวจันทร์เลขสองนะคะ เผอิญว่านางจันเนี่ยไปเป็นชู้ไปเล่นชู้กับพระอังคารเลขสามนะทั้งทั้งที่ดาวจันทร์เนี่ยมีสามีอยู่แล้วก็คือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะ พอพระพฤหัสบดีเนี่ยผู้เป็นพ่อเนี่ยรู้เข้า ผู้เป็นพ่อเนี่ยดาวพฤหัสเป็นคนยุติธรรม มีจริยธรรมจรรยาบรรณคือความดีงาม ซื่อสัตย์อ่ะก็คือพระพฤหัสก็เลยต้องบอกดาวอาทิตย์ผู้เป็นสามีของนางจันทร์นะคะว่านางจันทร์เนี่ยแอบไปมีชู้อ่ะนางจันทร์ก็เลยโกรธผู้เป็นพ่อค่ะนางจันเลขสองโกรธดาวพฤหัสเลขห้าค่ะว่าทำไมถึงต้องไปบอกสามีนางอ่าว่าเออนางไปแอบเล่นชู้กับพระอังคารนะ ซึ่งดาวพฤหัสก็อย่างที่รู้กันว่าคือความดีงามคือความยุติธรรม จะไม่บอกก็ไม่ได้ จะปิดบังก็ไม่ได้ ยังไงก็ต้องบอกใช่ไหมนางจันก็เลยโกรธพ่องอนพ่อ เรื่องก็มีอยู่เท่านี้แหละค่ะ เป็นศัตรูกัน เป็นศัตรูกันเพราะเหตุนี้ทั้งทั้งที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเลขห้าเนี่ยคือดี แต่นางจันเนี่ยไปทำเรื่องไม่ดีมาเองแล้วก็แบบอ่ะพอพ่อแบบว่า อาจจะแบบไม่ได้เข้าข้างในเรื่องที่ทำผิดศีลธรรมอย่างเงี้ยค่ะนางจันก็เลยโกรธเป็นเรื่องของคู่ศัตรูที่แบบเบาๆลูกสาวโกรธพ่อลูกสาวงอนพ่อนะคะเรื่องมีอยู่แค่นี้เลยซึ่งตัดกันขาดไหมตัดกันไม่ขาดนะคะในเรื่องก็ตัดกันไม่ขาดพ่อก็ยังเอ็นดูเมตตาลูกนะคะสุดท้ายก็ยังเป็นพ่อลูกกันอยู่เป็นคู่ศัตรูเบาค่ะตามนิทานชาติเวรเรื่องนี้เลยดังนั้นนะคุณก็ต้องเอาคิดวิเคราะห์ทำความเข้าใจให้ได้นะคะว่าอ๋อมันเรื่องแค่นี้เองนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักสุดท้ายแล้วค่ะเขาก็คือคงความเป็นคู่ธาตุดินคือมีความเป็นปึกแผ่นมีความมั่นคงคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าคู่ธาตุดินเนี่ยธาตุดินคือแผ่นดินคือความ หนักแน่นคือความเป็นปึกแผ่นคือความมั่นคงคือจิตใจที่เข้มแข็งนะคะธาตุดินเป็นอะไรที่มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยตัดกันไม่ขาดแยกไม่ได้อะไรอย่างนี้ดังนั้นค่ะคู่ธาตุคู่ธาตุดินอาจารย์วายกให้เป็นอันดับที่สองทั้งดาวจันทร์นะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะดาวจันทร์ให้แสงสว่างในเวลากลางคืนถูกไหมคะดาวจันทร์เป็นคนที่จิตใจดีค่ะมีเมตตาชอบช่วยเหลือพฤหัสก็มีเมตตาชอบช่วยเหลือนะคะดาวคู่นี้ก็เป็นดาวที่เข้าถึงจิตใจคนรู้ว่าใครคิดอะไรแบบไหนยังไงนะคะก็เขาเรียกว่า เข้าอกเข้าใจผู้อื่น แล้วก็จิตใจดีชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อนะคะ ก็เป็นคนที่จิตใจดีงามนะคะ มุ่งมั่นในเรื่องของการทำความดี สุดท้ายแล้วดาวจันทร์ก็กลับมาเป็นคนดีนะเอออยู่กับพ่อพ่อก็สั่งสอนอบรมอะไรกันไปนะคะ ดังนั้นคู่เลขนี้ค่ะอย่างไรก็ตาม ส่วนตัวอาจารย์วานะยกให้เป็นอันดับที่สองนะคะ ถัดมาค่ะคู่ที่ดีที่สุด คู่ที่ดีที่สุดนะคะ หลายคนน่าจะพอเดาได้แล้วนะคะ ถ้าติดตามอาจารย์วามา อาจารย์วายกให้ในส่วนของคู่หนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะเป็นคู่มิตรใหญ่ คู่นี้เป็นคู่ที่อาจารย์วายกให้ว่าดีที่สุดในตลอดหลายปีตั้งแต่อาจารย์วาศึกษาโหราศาสตร์ไทยมา ยังดีที่สุดแล้วก็ดีเสมอนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะเปรียบเสมือนรากของชีวิต ดาวอาทิตย์นะคะขึ้นในตอนเช้าให้แสงสว่างในเวลากลางวันทำให้ผู้คนได้ขับเคลื่อนทำให้ผู้คนได้ใช้ชีวิตออกไปทำมาหากินทำให้ต้นไม้เติบโต ดาวอาทิตย์นะคะพลังงานแสงสว่างเนี่ยนะเป็นอะไรที่ที่ดีที่ดีที่สุดคุณลองนึกถึงสิว่าถ้าสมมุติว่าโลกเราขาดดาวอาทิตย์จะเป็นยังไงอะอยู่แต่ในความมืดอย่างเงี้ยหรอใช่ไหมดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวที่ให้แสงสว่างเป็นเปรียบเสมือนเป็นรากของชีวิตนะคะเป็นชีวิตมนุษย์เนี่ยนะเอ่อเมื่ออยู่กับดาวพฤหัสเลขห้านะคะถ้าตามตำราแล้วเนี่ยก็เป็นคู่มิตรกันย้อนกลับไปนิทานชาติเวียนเรื่องเดียวกันเลยค่ะดาวพฤหัสใช่ไหมที่ว่าเป็นอาจารย์ทิศาปาโมกใช่ไหมคะ เมตตาเอ็นดูเกื้อกูลนะคะดาวอาทิตย์มานพหนุ่มนะใช่ไหมในเรื่องนั้นก็คือเป็นคู่มิตรนะคะเป็นคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เรียกว่ายศสูงตำแหน่งสูงอะไรแบบนี้ด้วยนะรวมถึงแม้กระทั่งคนทั่วไปหรือว่าในฐานะเดียวกันก็รักก็หลงก็เมตตาและดาวอาทิตย์ยังอยู่ในกรอนกรอนโชคใหญ่นะคะตามเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยแล้วเนี่ยก็มีกรอนโชคใหญ่นะคะอ่ะก็แปลว่าคู่หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะก็เป็นคู่แรกที่ดีมากๆเลยที่อาจารย์วานเนี่ยวิเคราะห์มาแล้วว่าจะยกให้ที่ดีเป็นอันดับที่หนึ่งดาวอาทิตย์ค่ะจริงๆอาจารย์วาเคยอธิบายไปแล้วมีความคล้ายๆดาวเกตอยู่นิดนึงนะคะเมื่อเมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่กับดาวสุภเคราะห์ก็จะเป็นดาวสุภเคราะห์นะแต่ถ้าดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่กับดาวบาปเคราะห์ก็จะมีความเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะเมื่ออยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรที่ดีเกื้อกูลต่อกันดังนั้นดาวอาทิตย์ก็ส่งผลดีแบบชัดเจนมีแสงสว่างมีออร่านึกออกใช่ไหมคะว่าคนที่มีแสงคนที่มีแสงคนที่มีออร่าเนี่ยเป็นยังไงนะคะมีชื่อเสียงมีความเด่นดังเนาะประสบความสำเร็จนะคะไปที่ไหนคนก็รักคนก็ลุมใช่ไหมอ่ะนั่นแหละหนึ่งห้ ห้าห้าหนึ่ง นะคะ คู่มิตรใหญ่ อาจารย์วายกให้ว่าดีอันดับที่หนึ่งในในจากทุกคู่ที่อาจารย์วาเนี่ยคัดมาทั้งหมดแล้วนะ ตามตามคู่เลขของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะ ก็ในส่วนของความรู้นะคะ ณ คลิปนี้วันนี้เนี่ยที่อาจารย์วาให้ไปนะคะ ก็เป็นจากการที่หนึ่งอาจารย์วาเนี่ยศึกษาโหราศาสตร์ไทยมา อาจารย์วาเก็บประสบการณ์แล้วก็วิเคราะห์เองนะคะ ต้องเข้าใจว่าความรู้นี้ค่ะเป็นความรู้ที่อาจารย์วาเนี่ยได้คิดวิเคราะห์มาแล้ว แล้วมาแนะนำทุกคน คุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะคะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณเองนะคะ แล้วแต่สติปัญญาบุญวาสนาของคุณเองนะคะ คุณลองคิดวิเคราะห์เองก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะ ใครที่ชอบศึกษาโหราศาสตร์อยู่แล้วนะคะ ก็ศึกษาลงลึกๆค่ะนะ อาจารย์วาชอบนะ ถ้าถ้าคุณศึกษาลึกๆ คุณจะได้รู้ว่าโอเค อาจารย์วามั่วหรือไม่มั่ว <laughs> ใช่ปะ ยิ่งคุณรู้เยอะแล้วรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง ใช้คำว่ารู้ในสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะ รู้แล้วเอ่อเป็นความรู้ที่ถูกต้องตรงไปตรงมาวิเคราะห์ได้ดีเนี่ย โอเคนะ ชอบเลย คุณจะได้รู้ว่าอาจารย์วาเนี่ย เอ่อวิเคราะห์ได้ได้ดีหรือไม่ดีจริงหรือมั่วอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ใช่ปะเออแต่ว่าคุณต้องคุณคุณก็ต้องศึกษาให้แบบถ่องแท้จริงๆก่อนนะ อย่าเพิ่งตัดสินนะคะ <laughs> เออเออเออถ้าสมมุติว่าศึกษายังไม่ได้ละเอียดมากพอยังไม่ลึกมากพอแล้วมาว่ามั่วแบบนี้โกรธนะ <laughs> เออเอามาค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ห้า อันดับคู่เลขที่อาจารย์วันแนะนำไปนะ ถือว่าคัดมาดีแล้วนะคะ ในแบบฉบับอาจารย์ชีวา ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณที่สนใจนะ ในเรื่องของตัวเลขโหราศาสตร์ไทยดวงดาวนะคะ คุณก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะย้อนกลับมาก่อนนะ อย่างที่บอกไปว่าตัวเลขนะคะ แต่ละตัวในพื้นดวงชะตาของคนเราเนี่ย มัน มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป คุณต้องเข้าใจก่อนนะ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณเนี่ยมีงบหรือว่าต้องการคัดตัวเลขดี คัดตัวเลขเสียในพื้นดวงชะตาเนี่ย อาจารย์วานแนะนำว่าให้เน้นเป็นการผูกดวงนะคะ แล้วก็คัดเลขดีเลขเสียในดวงชะตา มันก็จะเป็นการละเอียดลึกซึ้งไปอีกอยู่แล้ว ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมคะ มันก็ต้องละเอียดเข้าไปอีกแหละ มันเป็นดวงส่วนบุคคลของเราเลยนะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าใครที่อาจจะยังไม่ได้มีงบมากพอนะคะ อาจจะเอ่อเอาแบบเอ่อเลือกเองไปก่อน ยังไม่ถึงกับต้องผูกดวงคัดเลขดีเลขเสีย ก็สามารถใช้ความรู้ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ใครที่อยากได้เบอร์มงคลเนาะ อยากให้อาจารย์วาจัดวางเบอร์ให้ ถ้าเชื่อถ้ารักถ้าศรัทธากันค่ะ ก็ตามมาได้นะคะ ก็แอดไลน์มาเลยนะคะ แล้วก็สอบถามแอดมินได้นะคะ ว่าอาจารย์วาเนี่ยจัดวางเบอร์มงคลนะคะ ราคาเท่าไหร่ รายละเอียดยังไง สามารถสอบถามแอดมินได้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ใครที่อยากจะสอบถามอะไรใดๆเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทย สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ แต่นะคะโปรดคอมเมนต์แบบสุภาพและมีสตินะคะทุกคนนะ ไม่เอาแบบพิมพ์อะไรงงๆให้อาจารย์วาอ่านแล้วงงนะ พยายามมีสติที่สุดก่อนที่จะพิมพ์สิ่งใดๆมานะคะไม่ต้องรีบเรียบเรียงคำพูดมาให้ดีๆนะคะและต้องมีสุภาพและมีมารยาทนะคะมีความสุภาพและมีมารยาทเสมอนะคะขอบคุณนะคะใครที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ